สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะแอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถบ้านๆทรงสวยๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan Almera ค่ะ รถยนต์ปี 2012 ตัว E เกียร์ออโต้ รถบ้านแท้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 149,000 บาท ราคานี้ขายเงินสดนะคะ สำหรับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 169,000 บาทเลยค่ะ ออกรถดาวน์ 9,000 บาทนะคะ รถบ้านๆสภาพสวยๆ บอดี้สวย น็อตไม่เคยขยับนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบสมบูรณ์ค่ะ ช่วงล่างดี สีสันก็ยังสวยนะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุเล็กน้อยนะคะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ คอนโซลหน้านะคะก็สวยค่ะทุกท่าน ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบคันเลยค่ะทุกท่าน เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แอร์เย็นค่ะ วิทยุซีดีใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะคะ ล้อแม็กขอบ 17 ยางก็ยังดีอยู่ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ จะสดก็ได้จะผ่อนก็ดีนะคะ ไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่คลอง 5 นะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อไปหาผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ